ไปเริ่มติดตามข่าวภาคเหนือข่าวแรกกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 แห่งที่ 13 ให้โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ค่ะ ที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ห้องตรวจหาเชื้อ Modular Swab Unit ให้กับโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแห่งที่ 13 จาก 20 โรงพยาบาลทั่วประเทศซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์ให้ SCG ดำเนินการก่อสร้างภายใต้โครงการเครื่องช่วยหายใจ และเครื่องมือแพทย์พระราชทาน เพื่อเสริมความพร้อมหากมีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ ห้องตรวจหาเชื้อดังกล่าวมีการแยกพื้นที่ระหว่างทีมแพทย์และคนไข้ออกจากกัน และใช้ระบบควบคุมแรงดัน และคุณภาพอากาศที่เหมาะสม พร้อมทั้งมีระบบฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคโดยเป็นการพัฒนาจากเทคโนโลยีของ SCG Heim และ Living Solution ที่มีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์การใช้งาน คือภายในห้องตรวจจะมีระบบ Smart Indoor Air Quality ที่ช่วยควบคุมแรงดันและการหมุนเวียนของอากาศ ให้สะอาดปลอดภัย และมีระบบการป้องกันอากาศรั่วไหล ที่ทำให้ต้องห้องปิดสนิท ป้องกันอากาศเข้าออกตัวอาคาร ทำให้ในตัวอาคารสามารถควบคุมแรงดันอากาศได้เป็นอย่างดีซึ่งโครงสร้างกว่า 80% ประกอบขึ้นรูปภายในโรงงานที่มีการควบคุมคุณภาพ และความสะอาดตลอดกระบวนการผลิต จึงสามารถติดตั้งที่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อความต้องการใช้งานค่ะ